สุขีมันเสือมันเครือไม่ ความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเด้อพี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้จะพา มาชมห้วยชมฮ่อง วันนี้อากาศร้อน มีแต่โดดน้ำดีขนาดเลย เซาหนาวแล้ว ต้นเดือนมกรา อากาศร้อนขึ้นร้อนขึ้น เมื่อคืนฝนตก นี่ก็ต้นปาล์ม สวนปาล์ม ลำห้วย ปลาบอนพ่อโตมิตรดี น้ำนิ่ง ประมาณ 20 กว่าปี ปลาซิวแกกระเดิด ปลาขาว กินตาม ในบ่อนตัวหนึ่ง ฟังเสียงนกเขาขัน จุกรูจุกรูกรูกรู แต่ท่งแต่ท่าแต่นา ค่ำมากอะ กลับเข้าบ้านเข้าเมือง หาอยู่หากินตามภาษาบ้านนอกบ้านนา ต้นหญ้าแฝก เป็นต้นเสียว ฟังแต่ชื่อก็เสียวเสียว พามาชมธรรมชาติ ธรรมชาติ แตกต่างจากสมัยแต่เก่าแต่แก่แฮง สมัย 20-30 ปีมาหลัง ปลาซิวหลายหลายแถวนี้ มามื้อนี้น้ำมิดอีหลีบ่ติงเลย น้ำนิ่ง เป็นปลาบ่อนจักโต ถืกแต่สารเคมีหลาย ตามไฮ่ตามนาก็ใส่ยา ใส่สารเคมีไหลลงสู่ลำห้วย ทำให้ปูปลาบ่ค่อยมี บรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ ท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้องป้องปาย แต่กี้แต่ก่อนก็หาสอนแยง คำซ้ำนี่หาสอน ที่ว่าทะเคิงคุ คือมื้อนี้มีจี เจ้าของตลาด เจ้าของเลี้ยงเอา มีแต่กระปูก็ได้เลี้ยง หากินของธรรมชาติยากแล้ว ปลาดุกกับหัวโปโปหางหน่อยๆ กิ้วๆ บ่มีหมอกมีมันหยัง ปลาคือมื้อนี้ ด้านหน้ามีปลาบ่อนนิดหนึ่ง สองสามตัว หว่านแหเบิดมื้อได้พอปิ้งหรือบ่มื้อนี้ มองก็เห็นเหยาะไว้ ด่างมาอ้อมตึกแห ชมธรรมชาติ ปลายูคา โอ้ย หาอยู่หากิน ใส่เบ็ดใส่มอง ตึกสอนตึกแห ฝั่งทางนี้เป็นต้นปาล์ม ต้นปาล์ม มองนี่น้ำท่วมเพียงหัว ปีน้ำท่วม หน้าถ้ำน้ำท่วม โครงการระยะยาว ปลูกต้นตาล ประมาณ 50-60 ปี ก็ได้กินหมาก โครงการระยะยาว เฮาชั่วลูกชั่วหลาน ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงต้นปีใหม่ ศักราชใหม่ ตามลำห้วยลำฮ่อง ห้วยหนองคลองบึง ก่อนก็มีบัฟฟาโล มีซาวโลกำลังกินหญ้าอยู่ ซาวโลกำลังกินหญ้า กินเฟืองแห้ง ฝั่งสามีแต่ ฝั่งคลองน้ำมีแต่ต้นหญ้าแฝก ปลูกกันน้ำกันดินทรุด ได้ผล ทนขนาดแฝก ทนแดด ทนแล้ง ทนแดด ทนน้ำท่วมก็บ่ตายง่าย กันดินทรุดดีแท้ สำหรับหญ้าแฝก เฮ็ดไผ่หญ้าก็ดี แต่บาดมือเร็วๆ เดี๋ยวมีป่ายูคา ต้นยูคา น้ำคลองน้ำฮ่องก็บ่มีปลาจักโตบ่บ่อน แต่ก่อนละแตกสวดสวด ซุมื้อนี้หายาก นกเจ้านกยางออกหาหลายเหี่ย หาปลา